หยอง
ครับ
เดินไปห้องแม่สิ
มีอะไรมั้ง
เดินไปห้องแม่ก่อน หนูเวนลิเกโพมามาสกอป เดินไป ไป เดินไป
What? คืออะไรมัน มันคือเสื้อผ้า ของผมบ่
ของหยอง
โอ้คุ้มค่าแม่
แม่กับน้องเลือกให้ แต่แม่แต่แม่เป็นคนซื้อให้
อ้าว จริงบ่
จริง
คุ้มค่าไม่ต้องดู มันต้องดูดีๆ โอ้โห
เดี๋ยวถามก่อนว่าชอบหรือเปล่า
ชอบครับ มันน่ารักดี
เออ เดี๋ยวจะได้ไปอาบน้ำอ่ะดูให้ทุกคนดูก่อน ซื้อเสื้อให้อเล็ก แม่กับแม่กับน้องก็เลือกให้ว่าอเล็กจะ จะใส่แบบไหน
อู้
โอเคไหม
โอเคครับ
ให้ซื้อให้สามตัว
ครับเสียดายมากเพราะว่า วันนี้ใส่ไม่ได้ทุกคน
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าวันนี้ต้องใส่เอ่อ เสื้อสีขาวในโรงเรียน
เสื้อสีขาว
ครับเพราะว่าอันนี้เป็น The The Company โอ้
คอมพานีอะไรจะข่มมะ จะมา
มันมันมาตรงนี้ก็วันมันมาวันนี้ก็ต้อง มีสนชาติคนมา
เสื้อสีขาว
ครับ
อืม
อันนี้อู้แม่ผมชอบอันนี้
ชอบอันนั้นด้วย
ชอบอันนี้ เออ อู้อันนี้สองชอบที่สุด
อืม
อันนี้ก็สวย
อืม
ผมชอบอันนี้
อืม
ดูอันนี้ผมชอบดู
อืม ไปอาบน้ำเดี๋ยวมันจะสาย
ผมครับแม่
อืม
มันน่ารักมากผมครับผมครับ
อืม ไป ซื้อให้
ผมครับ